สวัสดีครับ วันนี้นะครับมา คุยกันโหนกนะครับ ในหัวข้อที่ว่าแต่งรถ Fortuner ค่ะท่านนี้นะครับเข้ามาด้วยปัญหาที่ว่าไปศูนย์บริการมาแล้วนะครับ เจอปัญหาว่าเบรกมีตาการเฟรดมีการสั่นแล้วก็สะท้านนะครับ แล้วก็ตั้งศูนย์มาไม่จบเรื่องของช่วงล่าง ศูนย์บริการแจ้งว่าโช้คยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทางผมเช็คแล้วโช้คมีปัญหาแน่นอน ผมเลือกอะไรเป็นรถคันนี้บ้าง ชมกันเลย มาดูก่อนโอ้เยอะแยะไปหมดเลยมาวางอะไรวะเนี่ย อ่ะก่อนอื่นเลยก็คืออย่างนี้จะขอเคลียร์ทีละอย่างละกัน อย่างแรกที่ผมอยากจะเคลียร์ก่อนคือลูกค้าเนี่ยตั้งใจมาดูเรื่องระบบเบรก ฉะนั้นระบบเบรกเนี่ยแน่นอนผมเคยบอกทุกคนแล้วว่าใครขับรถ Fortuner ตัวนี้นะครับจานเบรกขนาด สามร้อยสิบเก้ามิลลิเมตรหลายๆคนเนี่ยนะครับเอาไปอัพเบรกมา แต่ถ้าเป็นคนที่แต่งรถแบบล้อเดิม การที่คุณจะเปลี่ยนจานขยายเนี่ยจะไม่สามารถเปลี่ยนได้ ผมก็ลองให้ทุกท่านมารู้จักจานแบรนด์นี้ดู จานแบรนด์นี้จะมีจานชื่อว่าจาน TRW เอ็กซ์ พี เอส จาน TRW เอ็กซ์ พี เอส เนี่ยแน่นอนนะครับจะเป็นจานเซาะร่องเป็นแบบนี้การเซาะร่องหลายคนถามผมว่ามีหน้าที่อะไร จานที่มีลักษณะการเซาะร่องแน่นอนครับร่องมีหน้าที่ระบายความร้อน และเคลียร์ฝุ่นที่เกิดขึ้นในการใช้งาน สิ่งหนึ่งที่เราจะบอกก่อนว่า บางคนบอกว่าเฮ้ยคุณภาพจานเนี่ยมันดีหรือเปล่า แล้วจานตัวนี้ต้องใส่ขาเบรกหรือเปล่า เราวัดกันหน่วยต่อหน่วย เวลาคุณเอาจานวางประกบกันเนี่ยจานสูงเท่ากัน สูงเท่ากัน ก็หมายความว่าใส่ได้เลยเพราะลูกค้าต้องการใช้ปั๊มเดิม ฉะนั้นจานจะขนาดเท่าเดิม แล้วก็บ่าของฮับตัวนี้ก็จะสูงเท่าเดิม ฉะนั้นปัญหาตรงนี้ก็จะหายไปนะครับเพราะลูกค้ามีการเจียจานมาแล้วแล้วมันไม่จบ คราวนี้ระบบผ้าเบรกเนี่ยนะครับผมเคยแจ้งหลายๆท่านไปแล้วว่าผ้าเบรก โอ อี เอ็ม อย่างคันนี้บางคนอาจจะบอกว่ายังไม่หมดนะครับแต่ผมเคยเตือนหลายๆท่านไปแล้วว่าการใช้ผ้าเบรกเนี่ยใช้จนถึงหมดเลยไม่ได้ อย่างคันนี้เราลองมาเคลียร์กันก่อน ระบบผ้าเบรกเนี่ยคุณลองเห็นจากระยะเลเวลดูเนี่ยนะครับจานเนี่ยเออผ้าเบรกมันจะอยู่ในจุดที่ถึงตัวเตือนแล้ว แต่รุ่นนี้มันไม่มีตัวเตือนให้ในระบบเบรกตัวนี้ ฉะนั้นเนี่ยผ้าเบรกลองนับกันเป็นแฮมเบอร์เกอร์ดู สมมติเป็นแฮมเบอร์เกอร์กดกันเส้นเดียวกัน จานฝั่งเอ่ออันล่างเนี่ยผ้าเบรกจะเหลือประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือผ้าเบรกใหม่ ข้างบนเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละ ซึ่งมีหลายๆคนนะครับใช้ผ้าเบรกจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปัญหาคืออย่างนี้ครับ คือถ้าคุณขับถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ และคุณเบรกและคาลิปเปอร์ลูกสูบหลุด ลูกสูบหลุดเมื่อไหร่นะครับ คุณจะต้องเสียตังค่าลูกสูบชุดซ่อม และคุณจะต้องลงทุนซื้อจานใหม่อีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นผมเลยบอกว่าการเปลี่ยนผ้าเบรกนะ ถ้ามันไม่ถึงจุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเบรกเริ่มลึกแล้ว ลึกคือกดลึกไปเรื่อยๆ คุณนึกถึงดีๆครับ วันแรกที่คุณซื้อรถออกจากศูนย์มา ผ้าเบรกคุณอยู่เท่าไหร่ แป้นเบรกคุณต้องอยู่ที่เดิม ฉะนั้นเวลาใช้รถไปเรื่อยๆ คนแม่งเปลี่ยนยางตลอด แต่คนไม่เคยเปลี่ยนผ้าเบรก จุดนี้คือจุดสำคัญนะครับผม ฉะนั้นระบบเบรกมีปัญหาแค่ตรงนี้ คราวนี้ ผมก็จะแนะนำว่าเปลี่ยนจานนะครับ เป็นจาน โอ อี เอ็ม นะครับ ขนาดเท่าเดิมเป็น เอส พี เอส ผ้าเบรกก็เกาะด้วยดิกเซลไปเลย พิกเซลก็จะเกาะอย่างนี้หน้าและหลังนะครับคราวนี้คันนี้ผมอยากให้ระบบเบรกมันชัดเจนมากขึ้นนะครับคือหลายๆคนเนี่ยอาจจะบอกว่าอันนี้ไม่สำคัญ แต่ทุกวันนี้เราขายอันนี้ทุกวันนะครับเพราะเหตุผลคือหลายๆคนเนี่ยเจอปัญหาว่าเบรกไหล นะครับเวลาเบรกแล้วมีเบรกปั๊บลื่นนะครับหรือว่าเบรกต้องมีแบบทิ้งระยะนะครับฉะนั้นเนี่ยระบบเบรกตอนนี้นะครับสายถักที่ร้านเนี่ยจะขายดีมากๆต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ผมว่าให้ความสำคัญมากๆทุกวันนี้ขายเยอะมากๆนะในระบบสายถักตัวนี้นะครับต่อมานะครับเราเคลียร์เรื่องระบบเบรกให้ลูกค้าไปที่เรียบร้อยแล้วคราวนี้ตะคริวกินมาดูโช้คหน่อยโช้คคันนี้นะครับผมก็จะจัดเป็นชุดช่วงล่างที่เออผมต้องบอกก่อนว่าแต่ละคันนะครับผมจัดช่วงล่างไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยอย่างคันนี้เออลูกค้าต้องการคือหนึ่ง ขับรถความเร็ว ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ผมก็เผื่อไว้ที่สองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วกัน โช้คตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย Profender เนี่ยดีไม่ดีบางคนบอกนุ่มไม่นุ่มนะครับผมเคยบอกทุกท่านแล้วว่าพอเป็น Profender ตัว Queen Series นะครับ Queen Series คือโช้ค strut ปรับเกลียว นะครับแน่นอนคุณลองสังเกตดีๆ strut มีถ้วยปรับเกลียว ถ้าคุณขันโช้คตัวนี้ขึ้น ต้อง set stroke ข้างล่างใหม่ นะครับฉะนั้นจุดตัวนี้จะสัมพันธ์กันเสมอลูกสูบจะต้องวิ่งอยู่ตรงกลางโช้คและวิ่งขึ้นวิ่งลงได้ปกติ อย่างคันนี้นะครับข้างหน้าเนี่ยผมใส่เป็นโช้ค Profender นะครับเป็นซีรีส์ไม่โหลด นะครับเซนตัวไม่โหลดก็คือสปริง standard เลยนะครับข้างหลังเนี่ยนะครับผมบอกก่อนว่าที่ร้านผมจะแนะนำให้ซื้อสปริงรุ่นใหม่ สปริงตัวนี้คือสปริงอะไรนะครับคือสปริงแบบ progressive ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยจะรู้สึกว่าสปริงเนี่ยมันยาวนะครับแต่รถ standard สปริงตัวนี้เพียงพอแล้วนะครับเพราะว่าสปริง progressive เนี่ยไม่ได้ออกแบบมาโหลดแต่ข้อยาวเพื่อเวลาข้อยาวเวลา bump ลงเนี่ยนะครับ สปริงในทุกข้อจะทำงานทั้งหมดฉะนั้นจุดนี้นะครับสปริงตัว progressive ก็จะได้ความนุ่มที่มากขึ้น กลับเข้ามาช่วยอีกทีหนึ่ง คราวนี้พอเวลาสปริงเป็นแบบ progressive เนี่ย อีลงคงเที่ยงสปริงอยู่บนรถ อดพูดเลยกูอ่ะมาดูโช้คต่อดีกว่าโช้คหน้าเราจบไปแล้วคือตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า Queen Series S เออ นะครับสามารถปรับนุ่มแข็งได้ด้วยนะครับหมายความว่าการปรับ rebound หมุนขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็หมุนไปตามได้เรื่อยๆนะครับผมอันนี้เป็น Queen Series คือจะบอกก่อนว่าใครขับรถกระบะนะครับหรือรถ พี พี วี Standard โหลดหนึ่งโหลดสองยกก็ทำได้แต่ทุกๆอย่างต้อง customize สปริงนะครับคือคือเวลาคุณจะซื้อของทั้งทีเนี่ยไม่มีใครสามารถ ใช้โช้คโหลดในการยกได้ ไม่มีใครสามารถซื้อโช้คยกไปโหลดได้คือถามว่าทำได้ไหมคำตอบคือมันทำได้แต่มันทำงานได้ดีหรือเปล่านะครับผมคราวนี้ไม่ต่างกันกับโช้คหลังเนี่ยโช้คหลังนี่ทีเด็ดเลย คือหลายๆคนเนี่ยสับสนโช้คหลัง คือเหตุการณ์คืออย่างนี้ โช้คหลังเนี่ยถ้าคุณสังเกตดีๆโช้คหลังไม่มีสปริง นะครับแต่กลับกันเนี่ยลองยึดตัวหูโช้คดู นะครับโช้คเนี่ยจะต้องมีความยาวที่ใกล้เคียงหรือเท่าเดิมนะครับบางคนซื้อโช้คโหลดในโช้คหลังหมายความว่าตัวโช้คนี้จะสั้นกว่า เวลาใช้ปั๊บมันก็จะยันที่ตูดอย่างคันนี้จะเป็นโช้ค standard ความยาวก็สูงเท่ากันลองสังเกตจุดยึดหูโช้คให้ดี นะครับผมว่ามันเท่ากันและปลายมันไม่ได้ต่างกันเยอะ ฉะนั้นนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ดีที่สุดสำหรับตัวนี้สำหรับสเปค standard เพราะว่าตัวนี้จะเป็นโช้คที่เขาเรียกว่า Piggyback นะครับตัว Piggyback เนี่ยก็คล้ายๆกับตัว Queen Series คือ Queen Series เนี่ยจะมีโช้คกระบอกยาวๆแต่กับกันตัวนี้จะมี sub tank แยกไว้ให้หมายความว่า sub tank ตัวนี้นะครับจะมีหน้าที่เวลาที่เวลาคุณเนี่ยรู้สึกว่าความกระด้างมากหรือน้อยเกินไปคุณสามารถปรับ compression จากตรงนี้ได้ นะครับอ่ะลองมาดูใกล้ๆอย่างตอนนี้นะครับอยู่ที่เบอร์สี่ นะครับถ้าผมหมุนไปทางนี้ก็กลายเป็นเบอร์ห้า หก เจ็ด แปดกูพูดถูกปะวะเก้าเอ้ยหมดแล้วอึดอึดไปไม่ได้แล้วฉะนั้นนะครับเวลาคุณใช้ Queen Series สังเกตเม็ดสีขาวไว้ให้ดีนะครับผมว่ากลับไปที่เดิมก่อน ประมาณนี้แหละนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเดี๋ยวมารอชมตอนจบดูว่าหลังจากที่คันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับว่ารถคันนี้เป็นอย่างไร นะครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลย ผมพาทุกท่านมาดูหน่อยนะครับก็หลังจากเราประกอบโช้คเสร็จ test รถเสร็จนะครับผมก็จะทำการแนะนำนิดนึงนะครับผมก็อันนี้เราปรับจูนเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าการปรับเนี่ยมันปรับยากคืออย่างนี้รถรุ่นนี้มันล้วงมือเข้ามาข้างใน เห็นเม็ดข้างในสีทองทองไหม นะครับถ้าคุณหมุนไปทางขวาทางนี้นะครับโช้คจะแข็งขึ้นนะครับหมุนมาทางซ้ายหมุนหมุนไม่ใช่หมุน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 
คนบ้านไหน
หมุน <laughs> คนบ้านไหนซ้ายนุ่มขวาแข็งซ้ายนุ่มขวาแข็งซ้ายนุ่มขวาแข็งประมาณนี้นะครับคราวนี้ด้านในด้านหน้าเนี่ยง่ายด้านไอ้ด้านหลังก็ง่ายอยู่ไหนวะ เฮะ โอ้อยู่ข้างในอ่ะ ดูตรงนี้แล้วกันปุ๊บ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 โอ้โหต้องล้วง อ๋ออยู่ตรงนี้อ๋อทุกท่านอยู่ตรงนี้นะข้างหลังก็ปรับเหมือนที่ผมบอกในคลิปตอนหน้านะครับข้างหลังเนี่ยสามารถล้วงมือมาปรับได้เลย นะครับผมอ่าประมาณนี้โอ้โหโอเค นะครับก็จบเป็นอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ รถ Fortuner นะครับก่อนเปลี่ยนโฉมเป็น Fortuner Regency เฮ้ย Legender นะครับใครอยากสนใจนะครับช่วงล่างหายโคลงเคลงแน่นอนแล้วก็อัตราการเบรกคันนี้ผมบอกเลยว่าทรงประสิทธิภาพบนเบรก โอ อี เอ็ม นะครับคันนี้จัดชุดเบรกเป็น เอ็กซ์ พี เอส ด้านหน้านะครับแล้วก็ไล่สายถักใหม่ผ้าเบรกดิกเซลด้วยก็ขอฝากร้านหน่อยละกันนะครับร้านผมอยู่ที่ บางใหญ่นะครับที่นี่สาขาบางใหญ่นะครับเออแล้วก็มีสาขาสาขาหนึ่งคือสาขาติวานนท์ใครอยากมาเจอผมก็มาที่สาขาบางใหญ่ได้เลยแล้วก็ฝากกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เพจพี่ สองพันสิบสามด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ